สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนก็มาอีกแล้วเนาะ วันนี้มีไม้สวยๆเอามาโละจ้ะ มาโละราคาจ้ะ จะให้หมดภายในชุดนี้เลยนะจ๊ะ ในราคา 70 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ 70 บาทจ้ะ 3 ต้น 200 นะจ๊ะ มีทั้งไม้มีชื่อและก็ลูกไม้นะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยจ้ะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้ได้เลยเนาะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่นะจ๊ะ ใครสนใจก็สั่งได้เลยจ้ะ ก่อนจะเจอบอนสีก็บอกค่าจัดส่งกันก่อนเนาะ ค่าจัดส่งบอนสีเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ค่าถ้าเก็บปลายทางก็ 80 บาทจ้ะ ถ้าโอนก็ 60 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจ้ะ วันนี้มาเจอบอนสีสวยๆต้นที่หนึ่งกันได้เลยจ้า กระถางที่หนึ่งนะจ๊ะ เป็นลูกไม้จ้ะ ลูกไม้ด่างสวยๆอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะ เปิดหน้าด่างหน้าขาวหน้าแดงหน้าเขียวมีทุกสีเลยจ้ะ กระถางที่หนึ่งนะจ๊ะ ในราคา 70 บาทจ้ะ กระถางที่สองจ้ะ อันนี้เขามีชื่อนะจ๊ะ เขาชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ เปิดใบล่าสุดออกมา เป็นไม้โชว์กระดูกเนาะ อันนี้เป็นใบเก่าจ้ะ แม่คนมือบอนกระตุกออกก่อนเนาะ กระถางที่สองนะจ๊ะ คุ้มทรัพย์จ้า กระถางที่สามนะจ๊ะ ไม้ด่างสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ เปิดหน้ามาสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ ด่างชมพูนะจ๊ะ เป็นลูกไม้นะจ๊ะ ลูกไม้ด่างจ้ะ กระถางที่สามนะจ๊ะ กระถางที่สี่นี่ก็เป็นลูกไม้นะจ๊ะ เป็นลูกไม้ด่างจ้ะนี่ ด่างสวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่สี่จ้ะ ให้ดูหน้าของเขาเนาะ หน้าเข้มๆจ้ะ ไม่คิดว่าเขาจะด่างหวานได้ขนาดนี้เนาะ กระถางที่สี่นะจ๊ะ กระถางที่ห้าจ้ะนี่ เปิดหน้ามาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เข้มๆสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่ห้าจ้า กระถางที่หกจ้ะ สีกาญจนานะจ๊ะ สีกาญจนาภิเษกเนาะ กระถางที่หกจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ในราคา 70 บาทนะจ๊ะ 3 ต้น 200 จ้า กระถางที่เจ็ดจ้ะ เป็นไม้โชว์กระดูกเนาะ ไม้โชว์กระดูกสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เขาเป็นลูกไม้นะจ๊ะ เป็นลูกไม้โชว์กระดูกจ้ะ บอนใบกลมเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่8จ้ะ คุณหญิงทองม้วนนะจ๊ะคุณหญิงทองม้วนเขาจะออกเป็นสีออกสีส้มๆเนาะสีเขาแปลกดีจ้ะคุณหญิงทองม้วนนะจ๊ะกระถางที่8นะจ๊ะ กระถางที่9จ้ะกระถางที่9เป็นลูกไม้เนาะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเปิดหน้าออกมา นี่ใบล่าสุดเนาะนี่ใบล่าสุดออกมาสวยๆอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะกระถางที่9นะจ๊ะ กระถางที่10จ้ะขุมทองนะจ๊ะขุมทอง ไม้ที่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครเขาทำกันแล้วเนาะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเปิดกัดสีมาแจ่มๆอย่างเงี้ยเลยเนาะไม้โชว์กระดูกจ้ะขุมทองนะจ๊ะกระถางที่10นะจ๊ะ กระถางที่11จ้ะเขามีชื่อว่าสมบัตินะจ๊ะสมบัติจ้ะ สวยๆเลยจ้ะไม้โชว์กระดูกเราเปิดด่างเลยเนาะเปิดด่างสวยๆเลยนะจ๊ะกระถางที่11นะจ๊ะ กระถางที่12จ้ะเป็นบอนใบหอกนะจ๊ะบอนใบหอก สีแดงๆเข้มๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ใบล่าสุดเพิ่งกลางออกมานะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่12นะจ๊ะบอนใบหอกจ้า กระถางที่13จ้ะเป็นลูกไม้เนาะลูกไม้ หน้าชมพูหวานๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะหวานๆนะจ๊ะกระถางที่13นะจ๊ะในราคา70 บาทเนาะ3กระถางแค่200จ้ะแค่200เนาะกระถางที่14จ้ะ เริ่มกัดหน้ามาเลยจ้ะเริ่มกัดแล้วสีสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะหน้าเข้มๆนี่หลอดใหม่กำลังจะกลางเนาะนี่หลอดใหม่กำลังจะกลางจ้ะกระถางที่14นะจ๊ะ กระถางที่15จ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเป็นลูกไม้นะจ๊ะลูกไม้ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่15นะจ๊ะ กระถางที่16จ้ะ เจ้านายจ้ะเจ้านายนี่เปิดด่างปลาคาร์ฟอย่างนี้เลยเนาะด่างปลาคาร์ฟสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเจ้านายนะจ๊ะ กระถางราคา70 บาท3กระถาง200นะจ๊ะกระถางที่16จ้า กระถางที่17นะจ๊ะ คุ้มทรัพย์นะจ๊ะคุ้มเอ้ยไม่ใช่คุ้มทรัพย์หนุนพูดไปทั่วเลยขุนทองจ้ะขุมทองจ้ะกระถางที่17นะจ๊ะนี่เปิดหน้ามาแล้วนะจ๊ะเปิดชมพูมาแล้วจ้ะกระถางที่17นะจ๊ะขุมทองจ้า กระถางที่18นะจ๊ะกระถางที่18จ้ะสวยๆอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะไม้โชว์กระดูกสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเป็นพุ่มเป็นกอเลยเนาะกระถางที่18นะจ๊ะ กระถางที่19จ้ะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะเป็นไม้โชว์กระดูกจ้ะเปิดหน้ามาสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ นี่จะเป็นใบล่าสุดเนาะใบล่าสุดจ้ะกระถางที่19นะจ๊ะ กระถางที่20จ้ะโอ้โหใหญ่จริงๆเนาะกระถางนี้ใหญ่จริงๆจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่สวยจริงๆนะจ๊ะกระถางที่20นะจ๊ะเป็นไม้โชว์กระดูกจ้ะเป็นลูกไม้นะจ๊ะกระถางที่20จ้า กระถางที่21จ้ะ นางรากสดนะจ๊ะเป็นบอนใบหอกเนาะบอนป้ายอย่างนี้เลยจ้ะป้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะนางรากสดจ้ะทรงใหญ่ๆเนาะเป็น ไปอัพกระถางกันได้เลยนะจ๊ะกระถางที่21นะจ๊ะ กระถางที่22จ้ะนี่หน้าชมพูอย่างนี้เลยนะจ๊ะยิ่งใหญ่จะยิ่งสวยเนาะกระถางเนี้ยยิ่งใหญ่ยิ่งสวยจ้ะกระถางที่22นะจ๊ะเป็นลูกไม้หน้าชมพูนะจ๊ะ กระถางที่23จ้ะนี่หน้าหวานๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะหวานๆเนาะเป็นบอนใบกลมจ้ะใบกลมป๊อกเลยนะจ๊ะนี่หน้าสวยจริงๆนะจ๊ะกระถางที่23จ้ะ เป็นลูกไม้หน้าสวยๆเลยจ้ะ กระถางที่24จ้ะโอ้เป็นทรงพุ่มทรงกอเลยนะจ๊ะมีลูกแล้วเนาะมีลูกแล้วหนึ่งต้นนะจ๊ะหน้าเข้มๆอย่างนี้เลยจ้ะหน้าเข้มๆอย่างนี้เลยเนาะ แล้วยิ่งใหญ่จะยิ่งสวยนะจ๊ะจะให้ลูกออกมาสวยมากเลยเนาะนี่รุ่นนี้ลูกของเขานะจ๊ะกระถางที่24นะจ๊ะ กระถางที่25จ้ะ25นี่ เป็นไม้โชว์กระดูกจ้ะเป็นบอนกาบเนาะบอนกาบทรงเขาจะเหมือนกับราศีมังกรเนาะทรงใบของเขาจ้ะกระถางที่25นะจ๊ะ กระถางที่26จ้ะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ แปลกดีจ้ะเป็นบอนแปลกเนาะทรงใบเขาแปลกมากเลยนะจ๊ะกระถางที่26นะจ๊ะสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะใหญ่มากเลยเนาะนี่สวยจริงๆเนาะนี่เป็นใบล่าสุดนะจ๊ะกระถางที่26นะจ๊ะ กระถางที่27จ้ะนี่หลอดใหม่ก็หลุดจากท้องแม่เขาเลยเนาะหลอดใหม่ กระถางที่27นะจ๊ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เขาเป็นพี่น้องกันตั้งแต่ผ่ามาจากหัวเดียวกันจะออกมาสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เป็นไม้โชว์กระดูกสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่27นะจ๊ะ กระถางที่28จ้ะนี่เจ้านายจ้ะเจ้านาย ด่างปลาคาร์ฟสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะด่างปลาคาร์ฟสวยจริงๆจ้ะหน้าเขาเข้มเนาะกระถางนี้หน้าเข้มนะจ๊ะ สวยอย่างนี้เลยจ้ะเป็นบอนใบกลมนะจ๊ะกระถางที่28จ้า กระถางที่29นี่ก็เจ้านายนะจ๊ะนี่เปิดหน้ามาสวยจริงๆนะจ๊ะชมพูด่างปลาคาร์ฟอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่29จ้า กระถางที่30จ้ะกระถางที่30นี่สวยไหมจ๊ะนี่เปิดด่างมาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่เปิดชมพูมานะจ๊ะ แล้วให้มาดูใบใหม่เนาะที่เพิ่งกางออกมาจ้ะมีหลายสีเนาะ มีทั้งส้มมีทั้งเหลืองมีทั้งชมพูออกมาจ้ะกระถางที่30นะจ๊ะ กระถางที่31จ้ะนี่ ก้าวทับแผลงนะจ๊ะก้าวทับแผลงนี่ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างขาวเนาะด่างขาว ฝั่งนี้ด่างเหลืองจ้ะฝั่งนี้ด่างเหลืองเนาะแล้วให้ลูกแล้วนะจ๊ะกระถางที่31จ้า กระถางที่32นะจ๊ะเป็นบอนใบหอกจ้ะบอนใบหอกเนาะ นี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยจริงๆนะจ๊ะนี่ดูทรงใบของเขาเนาะใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเป็นบอนใบหอกนะจ๊ะกระถางที่32นะจ๊ะ กระถางที่33จ้ะนี่ ก้าวทับจ้ะเปิดด่างเหลืองอย่างนี้เลยเนาะใบล่าสุดของเขานะจ๊ะใบล่าสุดจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างทุกใบเนาะกระถางที่33นะจ๊ะก้าวทับจ้า กระถางที่34จ้ะนี่ทรง โหใบดกมากเลยนะจ๊ะเขามีชื่อว่าสมบัตินะจ๊ะสมบัติเนาะหน้าชมพูจ้ะกระดูกสวยจริงๆจ้ะสวยมากยิ่งใหญ่ยิ่งสวยนะจ๊ะ กระถางที่34นะจ๊ะ กระถางที่35จ้ะ นี่เขามีชื่อเนาะเขามีชื่อว่า เจ้ายอดศึกนะจ๊ะเจ้ายอดศึกเปิดด่างมาแล้วเนาะนี่ใบล่าสุดของเขาเปิดด่างมาแล้วจ้ะเจ้ายอดศึกนะจ๊ะสวยๆเลยนะจ๊ะหน้าเข้มๆโหดๆนะจ๊ะ เจ้ายอดศึกจ้ากระถางที่35เนาะ กระถางที่36จ้ะนี่ถึงจะเล็กกว่าเขาแต่ก็ความสวยไม่เล็กเลยนะจ๊ะด่างอย่างนี้เลยเนาะด่างเรืองสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ9ทับจ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะกระถางที่36จ้า กระถางที่37นะจ๊ะเป็นลูกไม้ด่างจ้ะนี่ใบน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะจ๊ะสวยๆเลยจ้ะเปิดหน้ามาสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่37จ้า กระถางที่38จ้ะนี่เจ้านายนะจ๊ะเจ้านายจ้ะหน้าสวยๆเข้มๆอย่างนี้เลยเอ้ยไม่ใช่เข้มนะพูดไปทั่วเนาะหน้าหวานๆจ้ะแต่ใบนี้จะมีตำหนิหน่อยหนึ่งเนาะจะมีตำหนิหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเป็นใบล่าสุดที่เพิ่งกางออกมาจ้ะโอ้โหหวานมากเลยจ้ะเจ้านายนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่หลอดใหม่กำลังกางออกมาเนาะกระถางที่38นะจ๊ะเจ้านายจ้า กระถางที่39จ้ะนี่เป็นลูกไม้นะจ๊ะเป็นลูกไม้จ้ะ หนูใบนี่เท้าฝ่ามือแม่คนมือบอนเลยจะเอาไปอัพกระถางกันได้เลยนะจ๊ะ ด่างสวยนะจ๊ะด่างสวยจ้ะนี่ดูใต้ใบถึงจะเห็นเนาะว่าเขาด่างเข้มๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่39จ้า กระถางที่40จ้ะนี่เป็นลูกไม้นะจ๊ะเป็นลูกไม้ด่างจ้ะนี่ด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่ ด่าง สวยจริงๆจ้ะกระถางที่40นะจ๊ะ เป็นลูกไม้ด่างนะจ๊ะ กระถางที่41จ้ะ เทพอารีนะจ๊ะเทพอารีจ้ะเหมือนจะเหลือแค่ต้นเดียวเนาะสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเป็นไม้เก่านะจ๊ะไม้เก่าต้องเก็บจ้ะกระถางที่41นะจ๊ะ กระถางที่42จ้ะ หน้าสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะนี่ เมืองพิมายนะจ๊ะเมืองพิมายจ้ะในราคาแค่70 บาทเท่านั้นเนาะนี่ให้ลูกแล้วนะจ๊ะนี่ให้ลูกอยู่ข้างๆแล้วจ้ะแสดงว่าหัวเขาเริ่มใหญ่แล้วนะจ๊ะ กระถางที่42จ้ะเมืองพิมายจ้า กระถางที่43บอนต้นนี้อยู่กับแม่คนมือบอนมานานมากเลยเนาะมี3ต้นนะจ๊ะ3ต้นแม่คนมือบอนจะไม่แยกออกเลยจ้ะเหมือนเขาจะมีชื่อว่าเงินแสนนะจ๊ะ นี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แล้วให้ดู <coughs> ต้นตรงนี้เลยจ้ะนี่สวยมากเลยนะจ๊ะกระถางที่สาย43นะจ๊ะเงินแสนจ้า กระถางที่44เป็นบอนใบหอกนะจ๊ะนี่สวยมากเลยจ้ะสวยมากแล้วให้ลูกแล้วเนาะมีลูกแล้วหนึ่งต้นอยู่ข้างๆนะจ๊ะนี่อยู่ข้างๆนี่จ้ะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะบอนใบหอกจ้ากระถางที่44นะจ๊ะ กระถางที่45จ้ะ นี่จะเป็นลูกไม้เนาะจะเป็นลูกไม้บอกไปก่อนเนาะว่าเป็นลูกไม้จ้ะมี ยังไม่แน่ใจเนาะว่าเขาเป็น ชื่ออะไรลืมไปแล้วเนาะ บอกเป็นลูกไม้ไปก่อนนะจ๊ะมี2ต้นจ้ะนี่เขาให้ลูกแล้วนะจ๊ะให้ลูกแล้วจ้ะมีลูกอยู่ข้างๆแล้ว1ต้นนะจ๊ะ นาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นลูกไม้ด่างนะจ๊ะกระถางที่45จ้า กระถางที่46นี่ก็เป็นลูกไม้นะจ๊ะเป็นลูกไม้ด่างจ้ะ สวยหน้าเข้มๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะหน้าเข้มๆจ้ะนี่เปิดด่างมาสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่46นะจ๊ะ กระถางที่47จ้ะนี่ก็เป็นลูกไม้นะจ๊ะเป็นลูกไม้ด่างนะจ๊ะ นี่ใบล่าสุดจ้ะให้ดูใบล่าสุดเนาะนี่ใบล่าสุดของเขานะจ๊ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสีเข้มๆอย่างนี้เลยเนาะ สวยจริงๆนะจ๊ะแล้วใบใหญ่เป็นบอนใบกลมนะจ๊ะกระถางที่47จ้า กระถางที่48นะจ๊ะ กระถางนี้มีชื่อเพชรว่าเพชรติวานนท์นะจ๊ะมี2ต้นเนาะ2ต้น3ต้นนะจ๊ะ3ต้นในกระถางนี้นะจ๊ะ ขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรเนาะแม่คนมือบอนพ่นยา ในตู้เนาะพ่นยาเบื่อปูยาปูอะไรเนาะ เพียอะไรนะเพียไรแดงมันมาจ้ะก็เลยต้องจำกัดเนาะกำจัดหน่อยไม่ใช่กำจัดพูดผิดพูดถูกจ้ะ เขามีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะจ๊ะมี3ต้นในกระถางนี้นะจ๊ะนี่ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่48นะจ๊ะเป็นกระถางสุดท้ายของ EP นี้จ้า จ้านี่ก็ทั้งหมดของ EP นี้นะจ๊ะมีแค่48กระถางเท่านั้นนะจ๊ะ ในราคา70 บาทจ้ะ3ต้น3กระถาง200เท่านั้นนะจ๊ะใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะ บาสคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบกัมปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งได้จ้ะเอาไปเปลี่ยนกระถางกันได้เลยเนาะ ใครที่สั่งต้นไม้ไปที่ต้นมันใหญ่ก็ไปอัพกระถางกันขึ้นสั่งดินบ้านคนมือบอนเราไปนะจ๊ะ ก่อนจะจากกันไปนะพูดผิดพูดถูกจ้ะมันมืดเนาะแม่คนมือบอนก็รีบจ้ะเดี๋ยวภาพมันจะไม่คมชัดแม่คนมือบอนก็ยิ่งดำเนาะ ออกมาจะดำไปกันใหญ่เลยจ้ะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากเหมือนเดิมจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า